ประกาศกร้าวจากบริษัท Nintendo Mario ไม่ใช่ช่างประปา แต่จริงๆแล้วเป็นนกอย่างนั้นเหรอ ทำดีแทบตายสุดท้ายเป็นได้แค่เฟื่อน หลังจากที่มาริโอเสี่ยงชีวิตนะครับ บุกปราสาทคูป้าช่วยเจ้าหญิงพีชทุกๆ สาม วัน ชาวเน็ตทั่วโลกนะครับ ก็ต้องคิดได้แค่เสียงเดียวเท่านั้นแหละ ก็คือมาริโอกับเจ้าหญิงพีชเนี่ยเป็นแฟนกันอย่างแน่นอน แต่ว่าปัญหาคือล่าสุดเนี่ยบริษัท Nintendo ออกมาประกาศแล้วเรียบร้อย ผ่านแอปพลิเคชันพิเศษอันใหม่ของเขา Nintendo Today เจ้าหญิงพีชกับมาริโอเป็นแค่เพื่อนกันเท่านั้น อย่างนี้ก็ได้เหรอ ซึ่งถ้าทุกคนกลับไปย้อนดูเกมมาริโอที่ผ่านมานะครับ มีทั้งไปช่วยออกมาจากพิธีการแต่งงาน มีโดนเจ้าหญิงพีชจุ๊บแก้ม มีอุ้มกันช่วยกันขนาดนั้นนะฮะ เป็นแค่เพื่อนกันเท่านั้นครับ และจุดที่พีคที่สุดก็คือบริษัท Nintendo อ่ะเคยเอาทั้งมาริโอกับเจ้าหญิงพีชอ่ะออกมาเป็นคู่กันในการโปรโมทวันวาเลนไทน์ด้วย ซึ่งผมก็คิดว่ามันน่าจะเป็นแฟนกันตั้งแต่ในอดีตแล้วหรือเปล่า แล้วเพิ่งมาเปลี่ยนตอนนี้ไหมว่าให้เป็นแค่เพื่อนกัน หรือว่าในอนาคตก็อาจจะออกแบบแฟนคนใหม่ของมาริโอก็ได้ เจ้าหญิงพีชจะตกกระป๋องแล้วหรือเปล่า โดยคนก็มีล้อกันบ้างนะครับว่าประมาณยุคปี แปดสิบ เนี่ย ในแอนิเมชัน Super Mario Brothers Peach Time ไดซาคุเซนนะฮะ เจ้าหญิงพีชเนี่ยเคยมีคู่หมั้นนะครับ ชื่อเจ้าชายฮารุ จากอาณาจักร Flower Kingdom นะครับ ดอกไม้เหมือนกัน ส่วนเจ้าหญิงพีชมาจากอาณาจักรเห็ดนะครับ เผื่อใครอยากรู้ ก็คือตอนจบมาริโอช่วยเจ้าหญิงพีชได้สำเร็จนะครับ ตามสไตล์เนื้อเรื่อง แต่ว่าเจ้าหญิงพีชโดนเจ้าชายรับตัวกลับไปนะฮะ ก็แน่นอนครับมาริโอไม่ใช่ช่างประปาครับ เป็นนกนั่นเอง แต่ถ้าเกมมาริโอต่อไปยังจะไปช่วยเจ้าหญิงพีชอยู่นะ คนเล่นเนี่ยจะกลายเป็นหมาแทนด้วย